สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลินเฮงรวยค่ะ วันนี้นะคะจะมาสระผมให้ลูกค้านะคะ ให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะ แล้วว่าสระผมอย่างไรดีอย่างไรเลิศอย่างไรสบายอย่างไงแล้วสระผมแล้วชื่นใจมีความสุขมากๆค่ะ เชิญรับชมนะคะ ก่อนอื่นเปิดน้ำต้องเปิดให้สุด นะส่วนสำหรับส่วนตัวเจ๊หลินนะเวลาสระผมนี่นะไม่กลัวเสียเปลืองน้ำค่ะน้ำต้องให้ลูกค้าให้สะอาดนะคะไม่ใช่เปิดเบาๆแล้วลูกค้าไม่สะใจแล้วมันจะไม่ถึงข้างในแล้วก็ช้อน ต้องเปิดแรงๆเปิดสุดเลยนะคะเปิดสุดแล้วก็เกาเกาเข้าไปนะคะล้วงเข้าไปล้วงล้วงล้วงเบาๆนะคะแล้วก็จ่อข้างหลัง นะคะจ่อข้างหลัง วิธีของเจ๊หลินคือแบบนี้สูตรใครสูตรมัน <laughs> สูตรนี้รับรองลูกค้าติดใจเลยค่ะนะคะแล้วก็ห้ามอู้นะคะ สระจนว่าข้างในผมมันฉ่ำข้างในหนังศีรษะนะคะให้มันฉ่ำแล้วค่อยใส่แชมพู นะคะถ้าแห้งๆมาใส่แชมพู มันจะไม่ถึงหนังศีรษะแล้วก็หนังศีรษะลูกค้าจะเจ็บนะให้ทั่วๆแล้วก็ตบๆหน่อยนะคะ น้ำนี่ต้องให้ฉ่ำ เปิดแรงเลยแรงสุดๆไม่ต้องกักน้ำไว้ ไม่ต้องประหยัดนะเต็มที่ เวลาสระผมให้ลูกค้าต้องเต็มที่หน้าหลังใบหูนะ เปียกๆเลยเอาให้เปียกๆก่อนเลยเนี่ยแล้วก็ชอนชัยเบาๆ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 ให้ทั่วๆนะฮะแล้วก็เกาตรงนี้หน่อยๆ นะฮะ ตรงนี้มักจะลูกค้าจะคัน เพราะว่าเจอพวกฝุ่นหรือสเปรย์ ค่ะฝั่งนี้ก็เช่นกัน จนกระทั่งเปียกแล้วเปียกทุกช็อตทุกช็อตแล้วก็ภาษาไทยไม่ค่อยแข็ง ทุกช็อตนะคะเปียกๆแล้วโอเค ใส่แชมพูได้เลยค่ะ นะแชมพูประมาณแค่นี้นะฮะ แล้วก็ลวก เบาๆแล้วก็ถู ถ้าแห้งเกินไปใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำนิดนึง เพื่อให้มันฉ่ำ นวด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 ให้เขาหน่อยคลึงคลึง ความสุขของลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ เอานิ้วโป้งเนี่ยถูถูถู ถูหลังใบหูลูกค้าจะชอบมาก หน้าใบหู แล้วก็เกา เกาอย่าให้ลูกค้าเจ็บลูกค้าชอบแรงชอบเบาบอกได้ แล้วยกศีรษะลูกค้าขึ้นมานิดนึงมาจับนิดนึงเนี่ยหนังศีรษะนะจับนิดนึงนะฮะถูหน่อย เบาๆแล้วก็เกาเลย เกาทุกเส้นผม ตัวเราต้องย่อนะคะเพื่อให้ลูกค้าสบายหัว เราต้องยกศีรษะลูกค้าไว้ นวดนวดหน่อยหน่อยใช้นิ้วโป้งเนี่ยกับนิ้วชี้นิ้วกลางได้หมด รับรองลูกค้าติดใจ เขาคิดถึงเจหลินตลอดเวลา ถ้าสระผมแบบนี้ให้ลูกค้านะลูกค้าติดใจ รับรองแขกคุณเต็มร้านเลยนะคะ เนี่ยเราต้องอ่อนช้อยลงไปหน่อยเกาให้หนังศีรษะ นะคะ อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยจิกลงไปเบาๆเนี่ยนะคะ สบาย อ่ะแล้วก็ล้างทิ้งนะล้างทิ้งหน่อย นี่แค่ครั้งแรก สระผม2 ครั้งก็พอแล้วใส่ครีมนวดครั้งหนึ่งก็สะอาดละ กั้นซะหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้กระเด็นใส่ใบหน้า นะจอใบหูเลยค่ะจอหลังใบหูน้ำเนี่ยนะฮะจอหลังใบหู แล้วก็มือเนี่ยนิ้วชี้ถูๆหน่อยเพราะตรงนี้จะเหนียวเหนียวน้ำเพราะคนเรามีเหงื่อ ครั้งที่สอง ออกกำลังภายในหน่อยนะคะแต่ไม่เจ็บ ดูท่าทางว่าจะเจ็บแต่ไม่เจ็บนะคะ ลูกค้าเจ็บไหมจ๊ะ ไม่เจ็บนะคะดูแล้วรุนแรงนะแต่ไม่เจ็บเพราะว่าใช้กำลังภายใน <laughs> จากเชหลิน ล้วนๆสอนล้วนๆเลยนะคะไม่กักวิชาเลยค่ะรับรองแขกคุณเต็มบาร์เต็มร้านเลย อย่างนี้นะคะยกศีรษะเขาหน่อย ยกศีรษะนะนี่ต้องยกศีรษะลูกค้านะแล้วก็เกา เพื่อไม่ให้ลูกค้าคอเมื่อย นะแล้วก็ย่อเลยย่อเนี่ยเกาไม่หนักนะคะแต่ว่าดูแล้วหนักแต่ไม่เจ็บ เพราะเราใช้พลังล้วนๆ แล้วก็ฝั่งนี้บ้าง มือเราต้องช้อนหัวเขาไว้นะ ช้อนศีรษะเขาไว้แล้วก็เกาเฉียงเกาขวางแล้วก็ยืนอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเกาสุดๆเลยเนี่ยทุกจุดไม่มีว่าเว้นว่าไม่ได้เกานะคะ แล้วก็ยืนเฉียง เกาให้ทั่วๆนานๆหน่อยแล้วค่อยเปลี่ยนท่า สำหรับเจ๊หลินนะต้องเกาให้ทั่วแล้วค่อยเปลี่ยนท่า ถ้าเกาไม่ทั่วแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว ไม่สบายอย่างเงี้ยสบายมากแล้วก็เปลี่ยนมาทางนี้ เหมือนเดิม ช้อนศีรษะเข้าไว้ โดยไม่เจ็บเลยค่ะ ตรงนี้มักจะคัน ตรงนี้ลูกค้ามักจะคันไปสระที่ไหนที่ไหนแล้วแต่สู้เจ๊หลินไม่ได้เขาบอกตรงนี้เจ๊หลินย่อย่อย่อก็เกา โดยที่ไม่ต้องสระนานเลยสบายมากแค่นี้แล้วก็นวดๆหน่อย นี่เที่ยวที่สองนะนวดๆให้เขาหน่อยเยอะหน่อย แล้วลูกค้าชอบล้างหูไหมคะ ชอบล้างหูแล้วก็ล้างหูให้เขานะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็อย่าล้างถ้าเขาชอบก็ล้างให้เขาหน่อย เนี่ยเกาๆหน่อยถูถูถู อันนี้คือจุดสำคัญ แล้วสบายสบายแล้วก็มือเนี่ยเกาๆแค่นิดหนึ่งสบาย หลับได้ <laughs> สระผมเสร็จแล้วหลับได้ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าลูกค้าชอบเราเกาให้นวดให้ ล้างให้ แล้วซอกใบหู เนี่ยซอกใบหู ล้างใบหู ใช้นิ้วนางเนี่ยนิ้วกลางเด็กนวดบัดหลังใบหู ถูถูแล้วสบายหาแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ย นิ้วโป้งก็โดนหนังศีรษะ หน้าผากนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตรงต้น กลางกระหม่อม เราต้องย่อลงไปนะฮะนี่คือกำลังภายในของเจ๊หลินรวนๆเลยค่ะ อยู่ที่ร้านก็ทำแบบนี้ ลูกค้าถึงของเจ๊หลินตึมเลยลูกค้าเยอะ แล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยฝ่ามือตรงนี้นะนวด แล้วนวดฝั่งนี้ให้ดูนะตรงนี้ฝ่ามือนวด คลึงศีรษะหน่อยให้สบายฝั่งนี้ก็เช่นกัน ตรงนี้ก็เช่นกัน แล้วสบายหัวค่ะ เหมือนนวดตัวเลยคล้ายๆงั้น อย่างเงี้ยทั่วๆแน่ๆรับรองไม่มีว่าจุดไหนไม่โดน ทุกจุด ทุกจุดจะสบายมาก เกายาวๆเกายาวๆ เกายาวถ้าสบาย เอาละ คลึงหูหน่อยๆสบายละ ก่อนอื่นนะล้างใบหูก่อน มือเราต้องถูไปนะฮะมือเราต้องถู แล้วน้ำอย่าให้เขาเข้าเยอะ ล้างจนมันสะอาดสะอาด ในฟองในหูจะได้ไม่มีฮะเนี่ยฮะแล้วก็ถูหลังใบหู ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเหมือนกันหมดที่เราต้องทำ แล้วก็ตรงนี้หน้าผากเกาๆนิดนึงเนี่ยตรงนี้มักจะคันเพราะคันบางทีเขาสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยเหนียวๆนะคะ ก็จะสบาย แล้วก็มือที่ช้อนเข้าไป ช้อนเข้าไปล้างใบหูหลังใบหูเนี่ย เราต้องก้มนะเราต้องก้ม มือเราก็ต้องก้ม ฝักบัวเราก็ต้องก้ม ทุกอย่างเราต้องก้มหมด จะได้ถึงจุด โอเคค่ะนี่จะใส่ครีมนวด สระแชมพู2 ครั้งครีมนวด1 ครั้ง ครีมนวดก็ผมยาวก็เยอะหน่อยถ้าผมน้อยก็น้อยหน่อย แต่นี่ลูกค้าผมยาวนะ แล้วก็ถู ใส่น้ำนิดนึงเพื่อให้มันชุ่มฉ่ำ แล้วก็ นวด พลังแล้วนะคะพลังไม่ต้องเกาแล้วค่ะนิดๆหน่อยๆเอง เพราะสบายหัวไปแล้ว ใช้ฝ่ามือ ทุกอย่างใช้ฝ่ามือพลังภายใน ช้อนเหมือนเดิมแล้วนวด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 นะฮะ สองข้างเลยนวดนวดนวดให้เขาหน่อย อยากแค่นี้สบายแต่ถ้าเราพลังเรามีเราใช้นี่ นวดด้วยมือนิ้วโป้ง5 นิ้ว 10 นิ้วอ่ะโอเคโอเคทั่วละ เรียบร้อยสระออก คราวนี้สระแล้วก็ต้องให้น้ำสะอาด คราวนี้ขั้นสำคัญคือน้ำต้องให้สะอาดแล้วมือเราต้องชอนชัย ถ้ามือเราไม่ชอนชัยมันก็ไม่สะอาดน้ำอย่างเดียวก็ไม่สะอาดมือเราต้องถูนะถูแล้วก็โอเคแล้วนิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งถูให้เขาหน่อย ตรงเนี้ยเหนียวเหนียวเหนียว แชมพูครีมนวดนะฮะ แล้วตอนนี้เกาเบาๆหน่อยตรงเนี้ยแล้วก็น้ำใส่ไปเนี่ย ฝักบัวกับมือที่เราเกาต้องสมานกัน แล้วก็ข้างใน เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไป ฝั่งนี้ก็เช่นกัน เช่นกัน ยกศีรษะเขานิดหนึ่งแล้วก็ช้อนศีรษะเขาหน่อยหนึ่ง แล้วตบๆหน่อย แต่น้ำต้องผสมกันด้วยนะ หรือว่ามือสองข้างต้องประสานงานกันได้ ต้องจอยงานเขาเรียกจอยงานกัน ไม่ใช่เกาจุดหนึ่งน้ำอยู่จุดหนึ่งมันไม่ได้ค่ะมันฝืด ฝืดแล้วไม่สะอาดด้วย อย่างนี้ทุกช้อนชายสะอาดหมด อยากจะสะอาดอย่างนี้สะอาด แล้วเกาตรงไหนให้จุดนั้นให้น้ำนานๆหน่อย ไม่ใช่เกาทีหนึ่งผ่านไปเกาทีหนึ่งผ่านไป ไม่สะอาดอย่างนี้สะอาด อย่างนี้จะสะอาด เนี่ยแล้วก็น้ำราดหน่อยทีนึง ให้สุดๆเลย ล้างใบหูอีกหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยเขาชอบให้เขาเกาเนี่ยสบายเนี่ย นะอ่ะล้วงนิดนึง แล้วเบาๆนะเบาๆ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 ทุกจุดสำคัญหมด โอเค นั่นแหละเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิด เป็นอันที่ว่า เสร็จสิ้นการสระผมสระผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาการพันผม เช็ดผมยังไงขึ้นมาให้ลูกค้าติดใจ ก่อนอื่นนะผ้า เช็ดใบหูก่อน เช็ดใบหูแล้วมือนี่ล้วงให้สะอาดให้แห้งๆก่อน ให้แห้งๆ แล้วก็เอามือเนี่ยกดหน่อยนะฮะกดเพื่ออะไรรู้ไหมฮะเพื่อ มันสบายศีรษะเราที่เวลาเราสระผม แล้วก็ตบนิดนึงให้เขาลูกค้าโทษนะคะอย่างนี้นะคะที่ว่าเพิ่งเปิดร้านหรือไม่เปิดหรือเปิดมาแล้ว รับรองได้เคสนี้รับรองลูกค้าคุณติดเต็มแน่เลยตบเลย สัก 4-5 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ที่หน้าผากศีรษะ เบาๆเสียงดังแต่ไม่เจ็บโอเค แล้วนวดหน้าผากหน่อย หัวคิ้วหัวคิ้ว 1 2 1 2 1 2 1 2นวดหน้าให้เขาเรียบร้อยแล้วก็เช็ดผมขึ้นมานะคะ รับรองคลิปนี้นะถ้าท่านผู้ชมได้ชมแล้วไปทำตามนะรับรองได้ลูกค้าคุณเต็มร้านแน่เลยค่ะ เช็ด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 เหมือนกับเรานวดศีรษะให้เขาอะเช็ดเช็ดเช็ดเทคนิคการเช็ดผมก็มีเทคนิคนะเนี่ยเอาผ้าเนี่ยช้อนแล้วก็ถูถูหน่อย ถูถูหนังศีรษะเหมือนกันที่เราเกาผมอะเหมือนกัน แล้วสบาย เขาบอกสระผมเสร็จแล้วก็คลื้มเลย นะแล้วก็จะห่อผมขึ้นมานะคะยกศีรษะนิดนึงลูกค้าแล้วก็ห่อเงี้ยอย่างเงี้ยใช้ความไว นะแค่นี้เองนะแค่นี้เองจบ เชิญค่ะถ้าคลิปนี้ ดูแล้วชอบไหมคะ <laughs> ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องหลินเฮงรวยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ และจะทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะขอบคุณค่ะ